สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมวิเชษกับเชียงรายขายที่ดินนะครับ วันนี้มา ชมสวนทุเรียนนะฮะตำบลแม่คำนะฮะ อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะครับเนื้อที่หกไร่สามงานเศษนะครับ ขายยกสวนนะครับไร่ละห้าแสนห้าหมื่นบาทนะฮะเอกสารสิทธิ์โฉนดนะครับ แปลงนี้ห่างจากตัวอำเภอแม่จันประมาณสิบสี่กิโลเมตรนะครับผม ห่างจากถนนพหลโยธินประมาณสามกิโลเมตรนะครับ เอกสารเป็นที่เนินนะครับ
อีกห้าร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้ตรงบ้าน ปากขวาวนะฮะ ตำบลแม่ไร่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะฮะ แต่เขตที่เราอยู่ดูอยู่ตำบล แม่คำนะครับ เดี๋ยวจะเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ
เลี้ยวซ้าย
เลี้ยวไปตรง เพาะชำกล้าป่าไม้นะครับ นี่ฮะ ห่างจากถนนพหลโยธินประมาณ สามจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ เข้าปากขวาวหมู่หนึ่งซอยสี่เนาะไปบ้านป่าซางน้อยนะครับ หมู่ห้าตำบลแม่คำ อ่าตรงไปนะครับ
ไปต่ออีก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรนะฮะ ก็ห่างจากถนนพหลโยธินแค่ สามจุดสาม กิโลเมตรนะครับ ห่างจากตัวเมืองเชียงราย สี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดเป็นสวนทุเรียนและมีแหล่งน้ำขุดสระอยู่ด้านบนเป็นลักษณะเป็นเนินนะครับ ที่สวยเลยนะครับ เดี๋ยวสักครู่เราไปชมกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะ ตอนนี้เราถึงบ้านป่าซางน้อยแล้วนะครับ อีกประมาณสามนาทีนะหรือ หนึ่งจุดสี่ กิโลเมตรนะครับ ตรงไปก็จะไปโอบคุณเขารีสอร์ทนะครับ มีไฟฟ้าน้ำประปานะฮะประปาภูเขานะครับ
อีกห้าร้อยเมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
บรรยากาศดีนะครับ มีไฟฟ้ามีน้ำแปลงที่เราไปดูมีไฟฟ้าด้วยนะครับ เขาดึงไฟฟ้าไปหมดแล้วนะฮะ
ไฟฟ้าลงที่แล้วนะ
อ่าลงที่แล้วครับ ต้นกล้าก็สวยเลยนะครับ ขายห้าแสนห้าหมื่นบาทหกไร่สามงานนะครับไร่ละนะครับ
ไปละ
ตอนนี้ก็จะเป็นผ่านสวนป่า ธรรมดา ตรงไปได้เลยครับ
ปุ๊บอ่ะ
เนี่ย ตอนเราเข้ามาหลังจากที่เพาะพันธุ์กล้าไม้นะ เราจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับ นี่ไง อันนี้ถูกต้องละ <laughs> ครับจะเป็นทางทางแบบ
เคยลาดยาง
ทางทางลาดตัวนี้ลาดหินคุกขึ้นเนาะ
ใช่คุก
หินคุกฮะนี่ฮะ เข้าไปอีกประมาณ ไม่ไกลครับประมาณสามร้อยกว่าเมตรนะ
ข้างๆก็จะเป็นสวนลิ้นจี่สวนผสม
อืม ครับ
สวนผลไม้ผสมผสาน
อืม
อืม อืม ซื้อแล้วก็ ให้ผลผลิตเลยนะ
ครับ
มีส้มโอ
เข้าไปไม่ไกลครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับ ก็มีชาวสวนอาศัยทำงานกันอยู่นะฮะ
อืมใส่เป็นบ้านสวนนะครับไม่ไม่ไม่เปลี่ยวมีเพื่อนบ้าน
เออบ้านสวนฮะ บรรยากาศดีครับ
จะทำบ้านสวนอยู่เลยก็ได้ <coughs> มีวิวดี <coughs> เป็น <coughs> ลองกอง ก็ให้ผลผลิตแล้ว
อีกนิดนึงจะถึงสวนทุเรียนแล้วนะครับ ทางอาจจะแคบเป็นบางช่วงนะครับ แต่ก็รถสวนก็ได้นะครับ นี่อยู่นี่ก่อน
อันนี้ป่าซางหมู่ห้า
เออนี่ถึงแล้วครับ
อืม
อยู่ซ้ายมือนี่ครับ เดี๋ยวเจอสามแยกด้านหน้า นี่ฮะถึงแล้วฮะ นี่
สวยนะเขาทำอืม
ตอนนี้เรามาถึงนะครับสวนทุเรียนแล้วนะครับ นี่ครับมีไฟฟ้า แรงต่ำนะครับดึงเข้ามาแล้วนะฮะ รถยนต์เข้าได้ครับ นี่ฮะ อยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยนะครับเป็นที่เนินนะฮะ มีแหล่งน้ำด้วยนะครับ มีหกไร่สามงานนะขายไร่ละห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับขายยกแปลงยกสวนนะครับ สวนทุเรียนนี้อ่าปลูกมาสามปีแล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูในพื้นที่กันนะครับ ฮะ นี่ฮะ ก็จะเป็น เปิดเจอก็มีสระน้ำให้หนึ่งสระนะฮะ เจ้าของบ่อเลี้ยงปลาไว้มีระบบน้ำเรียบร้อยนะครับ
ทำไม่สวยนะ
อืม เดี๋ยวเราเข้าไปดูในพื้นที่กันนะครับบรรยากาศดีครับ ล้อมรอบด้วยภูเขานะฮะ ทุเรียนปลูกมาได้สามปีนะครับมีระบบน้ำ ให้แต่ละต้นเลยนะครับ นี่คือระบบน้ำนะครับ มีบ่อน้ำให้สองบ่อนะฮะคือบ่อด้านล่างกับบ่อด้านบนนะฮะ มีสวยบรรยากาศดีนะครับ ราคานี้ไปต่อกับเจ้าของโดยตรงนะฮะนี่ครับระบบน้ำจากด้านบนสู่ด้านล่างนะครับ มีล้อมรั้วรอบขอบชิดเรียบร้อยนะครับ นี่ฮะนี่คือสวนทุเรียนนะครับ ระยะการปลูกประมาณสามเมตรนะครับ สามถึงสี่เมตรเลยนะครับ เจ้าของก็ปลูกต้นมะพร้าวน้ำหอมแซมไว้ด้วยนะครับ นี่คือทางขึ้นฮะ ระบบน้ำที่ไหลออกมาจากอ่าง ที่เก็บน้ำของที่เจ้าของทำไว้นะครับ บรรยากาศดีเลยเนาะ ติดภูเขาเลยเหรอ อืมปลูกบ้านได้เลยเนี่ย มีระบบสปริง ทุเรียนก็ต้นทุเรียนก็ต้นใหญ่เลยเนี่ยเนาะ ปลูกมาได้สามปีกว่าพันหมอนทองนะครับ เอกสารโฉนด ฮะ ราคาก็โอเคเนาะบ่แพงกันไปเนาะ เดี๋ยวไปดูด้านบนฮะขอมีอ่างเก็บน้ำด้วยนะฮะ เป็นโฉนดด้วยนะเจนสามก้อนเนี่ย อยู่ตำบลแม่คำนะครับอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายห่างจากถนนพหลโยธิน สามจุดสี่ กิโลเมตรห่างจากตัวเมืองเชียงรายสิบสี่เอ้ยตัวเมือง แม่จันสิบสี่กิโลเมตรนะครับ เอ่อต้นทุเรียนประมาณกี่ต้นเนี่ยร้อยกว่าต้นถึงเหรอ
น่าจะกว่ามั้ง
หนึ่งสองสามสี่ แถวละห้าเนาะ น่าจะประมาณเกือบสองร้อยต้น
รู้ไร่นะครับปลูกกี่ต้นอ่ะ
ปลูกบ้านทางบนนี่ได้เลย เออเนี่ยเจ้าของทำไว้ เนี่ย เลี้ยงป่าไว้ตัวเอง หน้าฝนเลยกันดิ โหงามขนาดเนาะ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่บนอ่างเลยนะครับอ่างเก็บน้ำนะครับ สวนทุเรียนโฉนดนะครับหกไร่สามงานเศษนะครับ อยู่ท่ามกลางป่าไม้หุบเขาเนี่ยอยู่ข้างบนมองเห็นวิวชัดเจนเลยนะครับ มีประกอบด้วยอ่างเก็บน้ำอยู่สองบ่อนะครับบ่อข้างบนส่วนกับบ่อข้างล่างนะครับ นี่ครับสวนทุเรียนนะครับ ทุเรียนปลูกมาสามปีกว่าแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างบนสุดของของบนเนินนะฮะ เจ้าของข้างบนนี้เลี้ยงปลาด้วยนะสวยเลยนะฮะราคานี้นะครับ ลูกค้าที่ท่านใดท่านใดที่ต้องการที่สวนนะ ไว้ครับ
อืม
ระบบจัดการน้ำดีขนาดเนาะ ได้ยินเสียงนกเสียง
ไอ้นี่ถ้าดูถ้าทำบ้านอ่ะ
อืมงามดินี่ถมนี่น้อยในแปลงว่านนี่นี่
เออ เออครอบครัวเล็กๆเนี่ยอยู่ได้แล้วใช่ไหม
ตอกเสาไว้ก็ได้หลืนไว้ทำกาแฟได้
อ่า
เหมือนชีวิตเหมือนซาดานบนเนาะเต้นน้ำเนาะ
<laughs> ก็เล่นเล่นได้เนี่ย
<laughs> สุดยอดพวก
เพราะน้ำมันเป็นน้ำ
มีเรื่องป่าด้วยนะป่าป่าเสด็จป่านิ้นป่าดุก
ขึ้นข้างบนอะขึ้นข้างบน
โอ้โหเหมือนสระสระสระน้ำบนภูเขา โอ้โห เจ้าของคิดได้ไงคะเนี่ย ทำสระน้ำบนภูเขาเลยชีวิวเลย หายากแล้วครับแบบนี้ไฟฟ้าน้ำประปาครบครันครับ ไม่ไกลจากตัวเมืองแม่จันสิบสี่กิโลเมตรเองนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายมุมนี้ให้ดูนะครับ ได้ทั้งวิวได้ทั้ง ได้ทั้งสวนฮะ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสระน้ำด้านล่างกันนะครับ ใครที่ชื่นชอบบ้านสวนที่ดินเนินฮะมีสระน้ำให้ส่วนตัวนะฮะ เชิญแปลงนี้นะหกไร่สามงาน เกือบสี่เกือบเจ็ดไร่นะครับ ไร่ละห้าแสนห้าหมื่นบาทนะครับ อยู่ภูเขา ล้อมรอบเลยนะครับ โฉนดนะฮะ พร้อมโอนเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบบ้านสวนสไตล์ บ้านปลายชีวิตนะครับ นี่ฮะ อ่ะ นี่ฮะสวนทุเรียน ตอนนี้เราไปดูสระข้างล่างกันนะครับเป็นยังไงนะครับ มีระบบจัดการน้ำทุกต้นเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูบ่อบ่อเล็กกันนะครับบ่อด้านล่าง ประปาภูเขานะครับน้ำเย็นเลยนะครับ ดินก็ดีเนาะ ตอนนี้ผมอยู่ด้านล่างนะฮะ ตอนนี้มีระบบสระเล็กนะครับ กล้วยก็ให้ผลผลิตแล้วนะฮะ น้ำก็ไหลมานะจากอ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ครับนี่คือบ่อเล็กข้างล่างนะครับเมื่อกี้บ่อใหญ่ข้างบน อันนี้แกก็เลี้ยงปลาอยู่นะครับ คุณลุงอยากได้ไหมซื้อไว้ไหม โอ้กล้วยกับผีใหญ่เนาะ บรรยากาศดีนะครับ กล้วยก็เครือใหญ่นะครับ นี่ฮะ เออ ลมสมบูรณ์ได้เฮ้ย นี่คือบ่อ บ่อที่สองนะบ่อบ่อแรกนะครับ ก็สนใจแปลงนี้ทักมานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม สี่ สาม แปด เจ็ด ห้า ห้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด สอง ห้า เก้า ศูนย์ สี่ เจ็ด เจ็ด นะครับ เชียงรายขายที่ดินนะครับ กับสวนลำสวน
ทุเรียน
ทุเรียน สวยๆครับ เจ้าของทำระบบน้ำระบบไฟฟ้าอะไรหมดแล้วฮะ ใครชอบแปลงนี้ทักมานะครับ แปลงสวยๆอย่างนี้หายากนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ บอกจะตีไปแล้วนะ ทางนี้มันติดทางสาธารณะเนาะ
ใช่ครับ มีรั้วรอบขอบชิดทำรั้วทำอะไรให้หมด
อ่าเนี่ย ไม่เปล่าเปลี่ยวมีบ้านคนอยู่เนี่ย เนี่ยนี่คือทางสาธารณะนะครับเนี่ย ด้านด้านขวามือก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านเล็กๆนะครับ อ่านี่ฮะ ทางขึ้นไปข้างบนอีกนะฮะ อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำฮะ หนองน้ำนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมและติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ